สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา มาดูพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ราชาถือดาบนะคะ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะตั้งการ์ดขึ้นมา กับ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยทั่วไป หรือว่า กับพลังงานของคนคนนี้เนาะ บางคนอาจจะคิดอยู่ในใจ รู้สึกว่า ไม่ละ พอละ ไม่ต้องการ ไม่อยากให้เข้ามาอีกแล้ว The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ เหมือนบางคนรู้สึกว่าสำหรับคุณมันจบลงไปแล้ว เหมือนคุณเริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตคุณแล้วนะคะ ไพ่ The World ไพ่ในอดีตที่เพิ่งผ่านมาเนาะ เหมือนคุณตัดสินใจแล้ว ว่าคุณจะก้าวต่อไปข้างหน้าในทิศทางบนหนทางของคุณเอง คุณสามารถสร้างสมดุลให้กับชีวิตของตัวเองได้ ทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ปัจจัยในการใช้ชีวิตนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน แล้วมันทำให้คุณ ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วคุณจะไม่ย้อนกลับนะคะ แล้วเหมือน คุณมีความรู้สึกว่าคุณตั้งการ์ด แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พลังงานเด็กถือถ้วยนี่มีพลังงานที่ อยากจะเข้ามาขอโทษนะคะ ขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ บางคนมีพลังงานที่เพิ่งคิดได้ บางคนเป็นพลังงานที่คุณเคยพยายามที่จะ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆตรงนี้ให้ไป พยายามที่จะ เรียกร้องให้เขากลับมาแก้ไขให้เดินหน้าต่อไปด้วยกัน ให้ได้ยังมีหนทางที่จะเดินหน้าต่อไปยังอนาคตร่วมกันอยู่ แต่คนคนนี้อาจจะ เมินเฉยต่อข้อเสนอของคุณณวันนั้นในอดีต จนทำให้ณวันนี้คุณตัดสินใจเดินหนทางใหม่แล้ว นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าตั้งการ์ด แต่ว่า what to expect นะคะ เป็นไพ่2ถ้วย มีพลังงานที่นั่นแหละ กำลังจะมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ จะมีใครบางคนจะมาใส่ความพยายาม ใส่ความทุ่มเท เพื่อที่จะให้ได้ไปต่อกับคุณ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากเห็นอนาคตที่ เป็นครอบครัวหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับคุณ จริงๆพื้นฐานดวงของคุณก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ยังมีดวงที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับใครสักคนมีดวงแต่งงานเนาะ ไพ่10ถ้วยนะคะ เนี่ย ไพ่6ไม้ เป็นไพ่ของการขอแต่งงานนะคะ แต่ว่า <laughs> เนี่ยมีพลังงานที่บางคนนะวันนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ละพอละกับ ชีวิตคู่ การมีแฟน การมีความรักความสัมพันธ์ หรือว่าการแต่งงานก็ตาม บางคนรู้สึกว่าไม่เอาละ เป็นพลังงานทางฝั่งคุณและที่สลับกัน ที่รู้สึกว่าเหมือนอยากที่จะปฏิเสธข้อเสนอใดก็ตามที่กำลังจะเข้ามา The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ถ้าจะเข้ามา คุณก็คงต้องขอเวลาคิดตัดสินใจ อีกทีนะคะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยดูเขาอยากไปต่อมากๆนะคะ อยากพุ่งไปข้างหน้า ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานที่สลับกันอะ พลังงานของคุณในอดีตอาจจะรู้สึกว่า เหมือน มาสิจับมือกันแล้วก็ก้าว ข้ามก้าวผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีกันและกันจะสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนอะไรแบบนี้คุณอาจจะมีพลังงานแบบนี้ส่งให้เขา แต่เขาอาจจะไม่มองไม่เห็นสิ่งเดียวกันกับคุณณวันนั้น จนทำให้วันนี้คุณก็มองเห็นหนทางใหม่ในการดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้า คุณอาจจะไม่ได้มองเห็นภาพนี้อีกแล้ว ไม่ได้มองเห็นภาพนี้ร่วมกันกับเขาอีกแล้ว แต่ณวันนี้ไม่รู้สึกมีพลังงานที่เขาอยากเห็นภาพนี้กับคุณนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The Empress เห็นไหม คุณสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองแล้วนะวันนี้คุณเลือกเดินอยู่บนหนทางที่ คุณหาความสุขความมั่นคงในชีวิตของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครอยู่ข้างกาย นะคะ Judgment เป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้ กับชีวิตกับเรื่องราวในชีวิตของตัวเองนะคะ พลังงานพัฒนาไปข้างหน้า The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎเนาะ แต่ว่านั่นแหละ อย่างไรก็ตามยังมีพลังงานที่ มีคนกำลังจะ take action นะคะ พุ่งทะยานเข้ามาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เข้ามาแก้ไขด้วย passion เลย ด้วยความรู้สึกที่รุนแรงมากๆนะคะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ บางคนมีแนวโน้มที่จะใจอ่อน <laughs> หมายถึงพลังงานของคุณอะเนาะ แบบคุยไปคุยไปเหมือนบางคนคุณรอดูโอกาส คุณแขวนสถานการณ์เอาไว้ แล้วคุณพยายามที่จะมองดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไป จนคุณอาจจะเหมือนเปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาวนเวียนนะคะ ในชีวิตคุณจนสุดท้ายคุณอาจจะใจอ่อนเนาะ มีความเห็นใจนะคะ กับความพยายามที่เขา มาแสดงให้คุณเห็น ไพ่สรุปเป็นไพ่9ดาบนะคะ ดูสิ แต่ว่ามีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาไม่คาดคิดว่า จะโดนปฏิเสธจากคุณด้วยพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าในอดีตคุณอาจจะตามเขามากๆ คุณพยายามที่จะ chase เขาหรือว่าตามเขากลับมา แล้วเขาไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะนิ่ง จะมีพลังงานที่นิ่งขนาดนี้เขาคาดไม่ถึงนะคะ เขาตกใจอ่ะ ไม่คิดว่าคุณจะปฏิเสธเขา พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มาดู พลังงานความรู้สึกทางฝั่งเขากันนะคะ เจ็บปวดมากๆเลย ไม่รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เจ็บปวดมากๆเลย แต่มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เขารู้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่คุณเคยได้รับ ไม่รู้สึกว่าเขามองเห็นว่าตัวเองใส่ความพยายามมากๆในตอนเนี้ย เขาไม่คิดว่าจะล้มเหลวอะค่ะ เขาไม่คิดว่าคุณจะไม่อยากไปต่อกับเขาอีกแล้ว เนี่ยพลังงานสลับกันเลย The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ The Sun The Tower เป็นเขาเองที่ทำให้พลังงานดีๆพังลง พลังงานความหวังดีๆที่คุณเคยมีกับเขา ความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้กับเขา เป็นเขาเองที่ปฏิเสธมันนะคะ ณ วันนี้ จะเป็นฝั่งเขาที่จะต้องมาใส่ความพยายาม ใส่ความอดทนรอดูผลลัพธ์ของความพยายามของตัวเองนะคะ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน แต่ว่าเป็นพลังงานที่ตอนแรกจะรับไม่ไหว รับไม่ได้ ในช่วงแรกจะรับไม่ได้ที่คุณปฏิเสธเขา ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่ว่าก็ยังไม่อยากลดละความพยายามนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยกลับมามองเห็น พอตั้งสติได้เนาะ เหมือนกลับมามองเห็นว่า อ๋อ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก นี่คือสิ่งที่คุณได้รับจากการตัดสินใจของเขาณวันนั้น ไพ่6เหรียญนะคะ มีพลังงานไพ่ของความสมดุลอยู่ เห็นเหมือนกัน ทำให้เหมือนสถานการณ์ ความรู้สึกที่คุณเป็น ไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณอยากแก้แค้น เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นเนี่ยบทเรียนของเขานะคะ ไพ่ความคาดหวังเป็นไพ่ราชาถือไม้เห็นไหม อยากที่จะ take action นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความมั่นคง เกิดความชัดเจน อยากแต่งงานกับคุณ อยากขอโทษคุณนะคะ เด็กถือถ้วย มีการคิดวางแผนไปยังอนาคตไกลๆ ซึ่งพลังงานตรงนี้บางคนอาจจะเป็นคุณในอดีต ที่เคยวางแผนความสัมพันธ์นี้ไปไกลๆนะคะ คุณคิดมองเห็น การใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขา การแต่งงาน ณ วันนั้นเขาอาจจะมีพลังงานของคนที่ยังมีความคิดที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพลังงานที่อาจจะล่องลอย ไม่จับจุดกับชีวิตตัวเองไม่ได้ แต่ณวันนี้ดูเป็นพลังงานที่ เติบโตขึ้นแล้ว แล้วเหมือนอยากมีเป้าหมายชีวิตนะคะ แล้วอยากให้เป้าหมายนั้นเป็นคุณ ซึ่งเขาเพิ่งมาเห็นณวันนี้นี่แหละว่า อ๋อ นี่เองคือสิ่งที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขาณวันนั้น แต่เขาอาจจะปฏิเสธมัน ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่8ไม้นะคะ เป็นไพ่ของ communication นะ การพูดคุยสื่อสารนะคะ จะพยายามหาช่องทางในการที่จะ พูดคุยกับคุณให้ได้เลยนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน สอดส่องมองหาช่องทางในการติดต่อคุณ ไพ่10เหรียญ ไพ่อุปสรรคปัญหานะคะ บางคนมีพลังงานที่ อยากเติมคุณให้เต็ม บางคนมองว่า โอเคแหละ คุณเป็นพลังงานของ9เหรียญที่อาจจะไม่ต้องการ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่สมบูรณ์และมีความสุข มีความมั่นคงได้ด้วยตัวเอง แต่ว่า เขาอยากจะเติมคุณให้เต็ม จาก9เป็น10นะคะ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ ไพ่ของการพัฒนาไปข้างหน้า ต่อไปไพ่3ไม้นะคะ ดูเป็นพลังงานของคนที่ณวันนี้ดูมีเป้าหมายชีวิต ดูมีหนทางที่จะ ดำเนินชีวิตมากขึ้นแล้วในอดีตดูล่องลอยจังเลย The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานที่กำลังพยายามทุกทางเพื่อ ให้ตัวเองได้มาซึ่งเป้าหมายตรงนั้นนะคะ อยากมี offer ดีๆมาให้คุณ เป็นพลังงานที่ท้ายที่สุดแล้วจะรู้ตัวดีว่า เขาทำผิดพลาดไปในอดีตนะคะ เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่6ไม้นะคะ เป็นพลังงานที่เขามองว่าถ้าเขาต้องรอก็จะรอ จะรอดูความสำเร็จนะคะ จะไม่หยุด Justice ไพ่ของชาวราศีตุลเนี่ยเป็นพลังงานที่ยอมรับ ยอมจำนนต่อสถานการณ์นะคะ ยอมรับว่าสิ่งที่รับอยู่มันอาจจะเป็นวิบากกรรม เป็นผลของการกระทำที่เขาทำกับความรู้สึกคุณในอดีต แต่ด้วยพลังงานที่รู้แบบนี้แหละ จะเป็นพลังงานที่อยากที่จะแก้ไขจนกว่าจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้น ต่อไปมาดูไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณกัน เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก เขาบอกว่าเขา หลงอยู่ในความรักของคุณนะคะ ตอนนี้เอาตัวเองออกมาไม่ได้เลย ไม่รู้สึกว่าเขามองไม่เห็นความรักในลักษณะเนี้ยจากคนอื่นเลย แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากๆว่าจะได้อยู่ร่วมกันกับคุณอีกครั้ง เนี่ยช่วงแรกที่กลับเข้ามา พอคุณโดนคุณปฏิเสธไปไม่รู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่า มันจบลงแล้วจริงๆหรอ การนี่คือผลของกรรมเหรอ นี่คือผลที่เขาได้รับจากสิ่งที่เขาทำในวันนั้นเหรอ เป็นพลังงานที่เจ็บปวดทุกข์เป็นทุกข์เจ็บปวดเป็นเครียดมากๆนะคะ เขาบอกว่าเขาจินตนาการถึงการที่คุณ รักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย สิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นให้ เขาบอกว่าในอดีตเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์ 100% นะคะกับคุณเขารู้สึกเสียใจมากๆที่เขาทำแบบนั้น เขาบอกว่า ความรักระหว่างคุณกับเขามันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ แล้วเขารู้ยังไงเขารู้ดีนะคะว่าเขาทำมันพังลง เขาทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น เขาอยากเห็นคุณมีความสุข ตอนนี้เขากำลังอยู่ในจุดที่ลำบากนะคะ แล้วก็กำลังพยายามที่จะแก้ไขมันอยู่ เขาถามว่าเขาจะยังมีโอกาสได้เจอกับคุณอีกไหม โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ในวันนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย